สคร.6 ชลบุรี เรามีวิธีเรื่องของการขับรถทางไกลในช่วงวันหยุดยาวนี้ เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนน และขับขี่ให้ปลอดภัยมาฝากกันค่ะ วิธีแรกนะคะ ก็คือการไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ในขณะขับรถ หรือก่อนที่จะขับรถ และไม่ควรที่จะรับประทานยาที่ทำให้ง่วง อย่างเช่น ยาลดน้ำมูก ยาภูมิแพ้ ยาแก้ไอ เราควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางนะคะ หมั่นตรวจเช็คความพร้อมของยานพาหนะ โดยการตรวจเช็คลมยาง ไฟส่องสว่าง ไฟเลี้ยว ตรวจระบบเบรก และควรที่จะมีเครื่องมือประจำรถ และอะไหล่ต่างๆสำรองติดรถไว้ คาดเข็มขัดนิรภัย ให้ทุกครั้ง หากขี่รถจักรยานยนต์ก็ควรจะสวมหมวกนิรภัยตลอดการเดินทาง และสุดท้ายค่ะ เราควรเลือกใช้การบริการรถโดยสารสาธารณะ เพื่อลดความแออัดบนท้องถนน แค่นี้เราก็จะได้ขับรถทางไกลในช่วงวันหยุดยาวนี้อย่างปลอดภัยและลดอุบัติเหตุทางถนนด้วยค่ะ